สวัสดีทุกคนค่ะ PUBG Mobile มี มินิอัปเกรดมาแล้วค่ะทุกคน รอบนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ บอกเลยว่าได้ง่ายมาก เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันจ้า
นี่เลยนะคะทุกคน ว้าว กล่องอะไร กล่อง lucky กล่อง lucky ปืนมินิอัปเกรด นะคะเป็นกิจกรรม Lunar New Year ทุกคนบอกเลยว่ามาใหม่นี้ดูมีมีอะไร นี่เลยเป็นปืนนี้เลยนะคะ ทุกคนมินิ สิบสี่นะมินิหนึ่งสี่นะนี้นี้หน้าตาเป็นอย่างนี้ นี่เลเวลสูงสุดจะเป็นอย่างนี้นะคะ ทุกคนอัปเกรดได้ทุกคนโอ้โหใครชอบเล่นปืนมินิ พลาดไม่ได้แล้วต้องจัดแล้ว บอกเลยต้องจัดเต็มคาราเบล <laughs> นะ ต้องจัดเต็มคาราเบลนะ เดี๋ยวน้องพิงขอจัดนะ มีอะไรมาให้บ้างก็จะมีชุดนะ เป็นเสือซ่อนลาย นะคะแล้วก็มีหมวก หมวกเสือซ่อนลายนะคะ แล้วก็จะเป็นเอ่อกระเป๋า นะคะ กระเป๋าสะพายเสือซ่อนลายนะคะ นี่สีดำ สวยมาก กดไปหนึ่งนะ อุ๊ยศูนย์ยูซีได้เลย ได้เลย ได้เลยป่ะล่ะ ได้เลยป่ะล่ะ เฮ้ย หยุด งดผิดช่อง หยุดตรงนี้ซะแล้วโอ้โหขออีกหนึ่ง ดึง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 หยุด หยุดดิโอ้โหไม่อยู่ตรงนั้นนะหยุดใส่นะหยุดอยู่ตรงนี้นะ เออมันเซลมันเซลมันเซล หยุด หยุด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 เอ้ยโอ้โหก็ยังดีโอเคนะคะ ตรงนี้ก็ทุกคนสามารถมาจัดได้นะคะ เป็นปืนมินิอัปเกรดนะคะ ทุกคนสวยมากๆเลย ต่อไปนะคะ มีอะไรมาใหม่ให้เราบ้างนะคะ